ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย สวัสดีครับ หิวแล้วต้องดูดูแล้วอาจจะหิวนะครับกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวคุณผู้ชมครับ วันนี้ย่านนี้มีของอร่อยนะครับ ผมมีร้านมาแนะนำร้านหนึ่งเป็นร้านที่ผมไปเจอโดยบังเอิญครับเขาบอกว่ามาจากเบตงนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่หนีตาย <laughs> หนีตายมาจากเบตงจริงหรือเปล่า รสชาติจะเป็นยังไงติดตามชมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกจาก Quality Express นะครับใครอยากไปเที่ยวทัวร์ครับ 12-17 เมษายน ไปคลายร้อนกันได้ที่เจิ้งโจว CR นะครับโทรไปจองเลยครับได้ราคาพิเศษถ้าคุณบอกว่าจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะจ๊ะ ช่วงหลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสุน Reflection Again นะครับคุณผู้ชมครับผมเคยมาเยี่ยมแล้วนะครับ วันนี้ again อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โหวันนี้กลับมาที่ร้านเนี่ยตกแต่งบรรยากาศสบายๆแล้วมีเมนูอะไรแนะนำบ้างพี่
เอาเผ็ดก็มีแกงเผ็ดเป็ดย่าง
โอ้เยี่ยม
ทอดมันกุ้งบนสาหร่ายที่นี่เขาจะเรียกสาวสองหน้า
โอ้อันนี้นี่จัดมาเลยเขาบอกว่าดัง
บรอกโคลีผัดกุ้งโอเคไหม
โอเคพี่แต่ว่ามันเนี่ยมันขาดเปรี้ยวๆของหมึกนึ่งมะนาวด้วย
โอ้โหถ้ากินเลยหมึกนึ่งมะนาวไม่ได้อย่างน้อยก็15 นาทีเพราะมันทำยากมากอยากกินทำเอง
อ๋อทำเองเหรอ วันนี้นะครับผมก็มีนี่เลยพี่จะได้ทำเร็วขึ้นซอสผงปรุงนึ่งมะนาวมอบไปทางร้านเอาไว้ใช้ด้วยนะคร
ครับผมขัอบคุณครับ
บ แต่ว่าร้านเปิดปิดกี่โมงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อารีซอย3ครับพหลโยธินซอย7เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มครึ่งครับ
ครับผมอย่าลืมแวะมานะครับกับพริกไทยตรามือที่หนึ่ง
โอเค
สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม สวัสดีครับพี่ตีต้องบอกก่อนแล้ววันก่อนที่มาทำงานแถวนี้เขาแนะนำให้ผมมากินร้านพี่เห็นเขาบอกแถวนี้เรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวหนีตายจริงเหรอหนีตายมาจากภาคใต้
อ๋อ ไม่ใช่ครับพี่มันบังเอิญอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่เรื่องจริงๆก็คือตามลูกมา
อ๋อ
พอดีลูก3คนแรกมันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
ครับก็เลยมาเรียนกรุงเทพ
ใช่ครับ
พี่ก็เลยตามมาเปิดร้านที่นี่เลย
ใช่ครับ
แสดงว่าเมนูที่เรามาทานกันนี้ก็มาจากเบตงแท้ๆ
original เลยพี่
แต่ผมสังเกตไม่มีน่องนะ
น้องไม่อร่อยพี่
ไม่อร่อยใช่ไหมฮะขายเฉพาะปีก
ปีกขา
ปีกนี่ดูมันเงาแวววาวแล้วก็นุ่มๆเพราะอะไรพี่
เพราะผมต้องรมควันก่อน1วันถ้าข้ามวันจะอร่อยมาก
ผมแนะนำนะถ้าใครมากินเนี่ยต้องสั่งเลยเกาเหลาเบตงอันนี้นะครับแต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดต้องบอกก่อนใช่ไหมเพราะว่าเผ็ดน้อยของพี่เนี่ยผมรู้สึกเผ็ดแล้วนะแสบอะไรนะ
แสบนรกพี่
แสบนรก
Early in the evening, just about supper time, over by the courthouse, they're starting to unwind.
อีกอันหนึ่งก็คือที่ผมชอบคือบะหมี่เบตง
อันนี้ดั้งเดิมเลยพี่อันนี้ original เลย
เห็นมีบอกมีเมนูข้าวหมูแดงลาวาด้วยแล้วก็มีข้าวไก่สับเบตงข้าวปีกไก่เบตงเกี๊ยวสดโฟต้มยำนะอันนี้ก็มาเลือกกินเอาตามใจชอบ ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีขอแค่ 2-3 เมนูเฮียตีจัดเต็มเลยนะครับแต่ผมอยากให้ดูวันนี้อันนี้นะเผ็ดน้อยนะคุณผู้ชมส่วนชามเนี้ยเผ็ดมากสังเกตลูกโดดได้โอ้โหนี่เกาเหลาไก่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยคุณผู้ชม คนๆนะแล้วซดน้ำหรือว่าสั่งข้าวเปล่ามาด้วยนะ โอ้ยแซ่บเหมือนเดิมแต่บอกตรงๆนะผมไม่กล้ากินในตัวเผ็ดมากเนี่ย นะฮะเพราะเขาบอกว่ามันแสบนรกเลยแต่ถ้าเกิดคนชอบเผ็ดเนี่ยนะฮะเนี่ยพอผมคนปรุงเข้าไปแล้วเนี่ยนะ ลองชิมน้ำก่อน นี่แล้วก็ปีกไก่เนี่ยจะลมควันมาคือผมเคยชิมแล้วสำหรับเกาเหลาเนี่ยกล้าบอกได้ว่าคุณผู้ชมมากินเนี่ยไม่ผิดหวังแนะนำให้กินเป็นข้าวเปล่ากับเกาเหลานะสุดยอด แล้วก็นี่ฮะหมูกรอบกรอบร้านเนี่ยหมูกรอบเนี่ยมันกรอบเกินจริงกรอบมากอ่ะ รสชาติของน้ำลาวาเนี่ยจะออกหวานๆนะฮะถ้าใครไม่ชอบหวานก็อาจจะปรุงเพิ่มหน่อยก็แล้วกันอันนี้เป็นข้าวไก่เบตงถ้าเกิดว่ากินธรรมดาก็จะเหมือนคนจีนโบราณที่เขากินกันเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ราดซีอิ๊วแต่ถ้าเกิดว่าจะกินเป็นข้าวหน้าไก่เนี่ยเขาก็จะมีน้ำจิ้มต่างหากให้ก็คือตัวนี้นะราดไปก็จะเป็นข้าวหน้าไก่ วันนี้เอาไก่สับเบตงนะฮะร้านนี้จะเน้นปีกไม่ขายส่งขายปีกอีกเมนูนึงที่พลาดไม่ได้นี่คือบะหมี่เบตงมันก็คือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนี่แหละครับคุณผู้ชมแต่ว่าเส้นหมี่เนี่ยกับน้ำราดตรงนี้มันเป็นสูตรของเบตงเขารสชาติมันก็จะเหมือนซอสเปรี้ยวๆหวานๆหอมน้ำมันงา อ๋อลืมบอกไป เป็นเจ้าของกันยังหนังสือตำราหากินสุดยอดเลยนะอย่าลืมแวะมาชิมนะครับเบตงแท้เลยนะฮะราคาเริ่มต้น40 บาทเองนะคุณผู้ชมลองแวะนะโดยเฉพาะเกาเหลาพลาดไม่ได้เลยนะฮะวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักนะฮะจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับจากเวิลด์แก๊สแล้วก็มีถังบรรจุแก๊ส15 กิโลมอบให้อีก1ถังนะฮะปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
ราชาปิโตรเลียมครับผม
เดี๋ยวไปมอบโชคกันวันนี้มอบให้เลย1ถังนะครับวันนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเบตงนะครับแนะนำมานะครับสั่งแก๊สร้านราชาปิโตรเลียมนะครับเราก็มามอบให้จากเวิลด์แก๊สนะครับ
ครับ
1,000 บาท ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอยธูปหอมพลังทิพย์สองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์พันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้น ช่วงรับให้ทันโชควิ่งชนคนอมโบตันปี 55 สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
โอ้มาขอนแก่นนี่ผมต้องแวะมาร้านฟาร์มาคอนทุกทีเลยเพราะว่าช่วงนี้สมองตื้อคิดอะไรไม่ออกกินยาอะไรดีเฮีย
ไม่เป็นไรหรอกนั่งพักสักหน่อยไม่ต้องใช้ยาเดี๋ยวถามอะไรสักอย่างรับพวกผมให้ทันแล้วกัน
อ๋อถามอะไรสักอย่างแล้วสมองดีเลยเฮียถามมาเลยดีกว่า
ใช่ รู้ไหมว่าสมบัติกลัวอะไร
สมบัติกลัวอะไร กลัวเมีย
ไม่ใช่
กลัวหาย
ไม่ใช่
เอาแล้วกลัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจูนสมองให้นะ
โอ้ยกลัวอะไรฮะ
กลัวลายไง
กลัวลายอะไรเฮีย
ลายแทงสมบัติไง
ลายแทงสมบัติ <laughs> เฮียนี่ฮาจริงๆแล้วเฮียมีลายแทงร้านอร่อยไหมครับ
มีครับ
ร้านอะไรครับ
SF ขอนแก่นครับขายไก่ย่างกับอาหารอีสานอร่อยๆครับ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปชิมเลยมีลายแทงแล้วผมมอบผลิตภัณฑ์โบตันไว้ให้เฮียก่อนเลยนะคร
ครับ ครับขอบคุณคัรับ
บมีลายแทงแล้วแต่โอ้โหหายหัวขึ้นเลย คุณผู้ชมอย่าลืมแวะมาทานนะครับอาหารอีสานหลากหลายเมนูโดยเฉพาะไก่ย่างเขาสวนกวางนะฮะเนี่ยอ่อมไข่มดแดงส้มตำปูม้ามีอีกเยอะเลยนะครับขอบคุณเฮียประสิทธิ์มากเลยนะครับที่แนะนำร้าน SF ขอนแก่นมานะครับขอบคุณเฮียสุรสิทธิ์ด้วยนะฮะส่วนใครอยากได้ Suzuki Smash นะฮะมือถือรีบส่งชิ้นส่วนเข้ามาแล้วก็ทองคำเราจะแจกในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสก็สะสมทบจับใหม่ทุกครั้งนะครับโชควิ่งชนคนอมโบตันครับ สนับสนุนโดยรับให้ทันโชควิ่งชนคนอมโบตันปี 55